สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆอากาศหนาวเย็นค่ะพี่น้อง จ้าเย้ากับพาพี่น้องเขาป่าคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> ว่าไปไสดอกค่ะนอกจากป่าค่ะงานการบ่มีเฮ็ดค่ะพี่น้อง มีงานอันเดียวที่เฮ็ดได้ตอนนี้ก็คืองาน YouTube ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ ก็ได้เงินงวดแรกแล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้ส่งให้พ่อให้แม่ใช้เนาะค่ะเนาะ เอาไปรับจ้างเกี่ยว ข้าวเนาะค่ะเพราะน้ำท่วมข้าวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ เก้าสิบแปดออยโลเนาะค่ะเนาะตีเป็นเงินไทยกับสี่พันกว่าเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณ พี่น้องปองไปหลายๆเด้อเนาะค่ะที่ซอย เหลือคำจุนเย้าเนาะค่ะเนาะ เย้ากับพาพี่น้องเขาป้าคือเก่าล่ะค่ะบอกยังบ่เป็นแต่ได้แต่คำขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าว่าบ่เป็นอีหลี จ้าเข้าป่ากับพ่อเฮ็ดหยังวูค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งน้ำกันจ้า เอาได้บ่เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ด มันห่างแล้วเนาะ ส่งสิเบิดโอ้ยพี่น้องมันคือจังซี่โอ้ยเอาได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่ไหม เอาได้อยู่ค่ะ อืม งามอยู่ค่ะพี่น้องนี่ เอาเอาจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนำกันจ้ะพี่น้อง อัน มันอยู่หกค่ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าเจ้าก็สิเก็บเอาค่ะพี่น้องเพราะว่ามันดอกใหญ่ ดอกมันใหญ่ๆพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มองเป็นแปลนก็มีอยู่เด้แต่แต่หังบ่อยากเก็บเอามันดอก ทั้งทั้งมันเฒ่าแล้วมันก็ดอกสั่นเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บนำกันค่ะเลือกเอาดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะเลือกเอา หกกับสามมันเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ในป่าหญ้าค่ะพี่น้อง มันก็เลยเก็บเอายาก <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง งวดงวดที่แล้วมาเอาแล้วแต่ว่ามันหัง มันหังเต็มกระตาก่อนก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่ายแล้วล่ะแต่ว่าหังบ่ได้เอาลง มันยาวค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันอ้วนคัก อ้วน อ้วน นั่งดอกกับขายาวนี่ค่ะ อู้แต่มันงามคักค่ะพี่น้อง เอาซะดอกมันดอกใหญ่ พุ่นนะคะมันยาวไปฮอดพุ่นอยู่ค่ะแต่ว่าเจ้ากับสิ พาพี่น้องมนคือเก่าละจ้ะ ตัดขาไปน้ำหลุดเนาะค่ะเนาะคลิปยาวก็จะว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเก็บไปยาวๆเด้อจ้ะเด้อ โอ้มึงแน่ดอกอ้วนครับ อุ้ยแต่มันดอกหนาดอกอ้วนดอกหนาดีจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละจังว่าเอา หนาอ้วนดีขนาดจ้ะ หนาอ้วนดีค่ะค่ะพี่น้อง อ่อนซ่อน ปีกายก็มาเอาอยู่บนนี่แหละก็เพราะว่ามันมันดอกหนาเวลาตากแล้วมันยังเห็นเป็นดอกเลยค่ะพี่น้อง หมองนี้เป็นหมองหมูนอนได้ค่ะ ต้องซ่อมให้ดีเวลาเมื่อบ้านเนาะค่ะบักเห็บ บักเห็บทั้งเมืองนอกมันอันตรายจ้ะพี่น้องเขาเจ้าว่ามัน นี่แต่ว่าเย้าก็ฉีดยาเรียบร้อยแล้วล่ะว่า ฉีดยา นี่เอาอยู่บนนี่ ปาดดอกแม่ อ่อนซ้อนพี่น้องเบิ่งแน่มันอ้วนแม่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน มันอ้วนซะล่ะ โอ้ย ขาดเครื่องเอาอยู่ดอกมันขาดกระไดมันอ้วน พี่น้องเดี๋ยวเย้าอันนั้นก่อนเด้อ นี่จ้ะพี่น้องเอากระตามาไว้พี่ก่อน <laughs> เออ เออตายตายเอาตายตายตาย โอ้ยยัง ต่ออันต่อหญ้าเนี่ยพี่น้องสูง พุ่นนะแม่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยล่ะอ้วน เฮ้ยงามงามงามเอาบ่สู่ดอกรถ เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ดอกเห็ด จักว่ากล้องจังไดดอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น กล้องก็ได้ พุ่นพี่น้องเบิ่ง แต่ดอกใหญ่ๆ อยู่ในป่าหญ้ามันเกิดดอกใหญ่จ้ะ พุ่นน่ะมันอ้วน เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง พุ่นนะคะ ดอกเห็ดเด้ ถาก เต็มกระตาไว้เป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มันดอกใหญ่เนาะ ได้ไปหมองนั้นอีกบ่น้อมื้อนี้ เท่าทิมล่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดเก็บน้ำบ่ทันค่ะพี่น้องเท่าทิมหลายแล้ว บ่มีหมู่เก็บ จมอยู่ปานนี้ล่ะจ้ะ อยากมีหมู่ มึงแน่ล่ะ อ่อนซ้อน มึงแน่ล่ะจ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดไหม พุ่นน่ะจ้ะ มึงแน่ล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดแม่ ปาดถ่ายรูปกันเด้อ เฮ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดเนี่ย อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องมึงไง เฮ้ยพุ่นน่ะ ปัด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  พี่น้องอย่าอ่อนซ้อนเห็ด อ่อนซ้อนหลาย เฮ้ยพูดอะเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ อย่าบ่ค่อยเอาได้พี่น้องดอกน้อยๆหาแต่ดอกใหญ่ๆยังวะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เฮ้ยน้องหอมบาทางพุ่นคือขายแพงแท้ โอ้ยน้องหอมคือบ่รับเอื้อยไปขายแน่ พอได้เอื้อยส่งเงินไปให้พ่อให้แม่ใส่แน่ รับซื้อเอื้อยไปขายแน่ เอื้อยสิตากแห้งเอื้อยสิเลือกเอาเอาคัดแต่งามๆไปดอก คัดแต่ดอกอ้วนๆไปดอกงามๆสีใสๆไป สีดำๆก็เอาไว้ถ้ากิน พอได้ส่งเมื่อบ้านใส่หนี้ใส่สินเนาะ ปีกายยังได้ขายได้ค่ะพี่น้อง ปีกายยังได้ส่งเมื่อบ้าน ได้ขายส่งเมื่อบ้านอยู่เด้อค่ะส่งเงินไปให้หลาน ไปเลี้ยงหลาน โอ้ย หักซ้ำโอ้ย หักซ้ำพี่น้อง ย้ายหม่องค่ะพี่น้อง พาพี่น้องย้ายหม่องบ่แม่นบักเห็บขึ้นยาวไปแห้งแล้วบ่ ย้ายหม่องก่อนจ้ะ เก็บต่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยามมาเอาหม้องนี้ก่อนเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆอ้วนๆ พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องขายาวๆโอ้ตาย ขายาวๆ งานก็บ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีงานเฮ็ดดอกยาวบ่ได้เฮ็ดงานดอก เรียนก็บ่ได้เรียน ติดโรคระบาด เรียนออนไลน์ผัวก็บ่กล้าลงทุนจ้ะพี่น้องผัวยาวเป็นคนรู้จักใช้เงิน อืม แล้วก็อยู่แบบจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มีความสุขก็อยู่ในป่านี่ล่ะจ้า พี่น้องหลายๆคนอาจสิบ่เข้าใจยาวเนาะ ก็เว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง ยาวหันอยาก อยากจะ ส่งของไปพี่จ๋า ก็ต้องทาให้สามี เพิ่นมีอารมณ์พุ่นละจ้ะมีอารมณ์พาเมียไปซื้อกล่อง กล่องยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ บอกจำๆได้ว่าพาข้อยไปซื้อกล่องแน่ข้อยสิส่งเห็ดไปให้หมู่กิน ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าว่าหมู่อยากบ่อยากแต่ว่าก็ น้ำใจเพิ่นก็ยังมีมีเวลาไปเก็บให้หั้นนะค่ะเก็บ ในยอดในผักกะแตนให้นะนะคะพี่น้อง ส่งเห็ดเผิ่งไปแล้วล่ะจ้าแต่เพิ่นบ่เปิดกล่องจักเทื่อจักสิให้น้อยใจหรือว่าใส่จังไดดีล่ะอันนั้นก็ได้ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งนะค่ะจุ่มเดียวค่ะพี่น้อง จุ่มเดียวได้ได้หลายล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ค่ะไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง ดอกอ้วนๆมีคนมาดึงไว้ อ้วนๆเลยพี่น้อง อ้วนๆพูดอ่ะ อุ้ย อ้วนว่าสั่น อุ้ยแต่ว่าขาสั่นอุ้ยเอาบ่หลายดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า มันมันขาสั่น เลือกเอาก่อน เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เลือกเอาจังสีเนาะ นี่อันนั้นเพิ่นขึ้นล่า นี่ขาสั่นพี่น้องโอ้ย ว่ามันสีได้เงา บ่เงาจ้ะพี่น้อง นี่ขาสั่นโพด แต่ว่ามันดอกอ่อนดีดี นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปมันสียาวเด้อค่ะเด้อ จ้ะพี่น้อง หาเก็บเอาหมองเงาๆหมองนั้นบ่ยาวเนาะ ข้าน นี่ค่ะ งามๆ หมองทีทีมันบ่ค่อยยาวแม่ค่ะพี่น้องยาวบ่ค่อยมักเด้หมองทีทีนี่ หลายโพด เตาทิมกระพอง นี่ยามักเก็บจังเสีย เนี่ยดอกอ่อนๆอ้วนๆจังสิ ยาวๆจักหน่อย สั้นหลายกะคาน เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง stop วิดีโอก่อน มาจ้ะพี่น้องมาตัดขากันจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันจังเสียยามักเก็บจังสีละนี่ อ้วนๆ เดี๋ยวยาสิพาเบิ่งมันหลายอีหลีค่ะพี่น้องหลายหลาย เอายาข้านเก็บเอาดอกน้อยๆมัน มันตากยากกันไหมค่ะพี่น้อง งาม เนี่ยค่ะเบิ่งห้อยห้อยมันเป็นน้ำแข็งมันสิเป็นจุดๆจังซี่มันเป็นน้ำแข็งเนาะ เห็ดมันเป็นน้ำแข็ง จังว่าเย้ายางหลายอะล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ายางหา หาเอาดอกอ้วนๆนั่นล่ะ <laughs> ดอก <laughs> ดอกน้อยๆบ่อึดบ่อยาก <laughs> หลายโพดเก็บเอาบนเดียวก็เต็มกระตา ฝรั่งเขาเจ้าเอาเขาเจ้าเอาเวิดเด้ดอกน้อยๆอ่อนๆไปต่อกันเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกมันอ่อนดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าขามันบ่งามปานใดล่ะ เพราะว่ามันเป็นเหี่ยวๆเบิ่งนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยาเก็บปานนี้ซะก่อนเนาะ เบิ่งนะค่ะมีแต่ดอกงามๆว่ามันบ่งามปานใดแต่ว่ามันก็ ขามันใสดีค่ะพี่น้องนี่แม่ ขามันยาวดีจ้ะ ยาวก็เลยเก็บ มันอ่อนพร้อม นี่ค่ะ อ่อนๆ มีข้างนี้ค่ะสองดอกอ่อนๆ ข้างคุณ ปีนี้มันออกห่างได้ค่ะปกติเพิ่นออกที่ ที่จัดแต่ว่าหัง มีดอกงามๆ โอ้ยตาย ติดมือมานำ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆอ่อนๆเลย นี่ค่ะ ได้หลายล่ะ เบิ่งทั้งพี่ค่ะพี่น้อง <coughs> อากาศเย็น แดดกับพ่วมสีออกเด้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอ่อนๆจังสิค่ะเอาไว้สักก่อน จังค่อยมาเก็บ แต่อยากสต็อปวิดีโอก่อนโอ้หอดแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ เลือกเอาดอกใหญ่ๆ เลือกเอาดอกอวบๆ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องมันเฒ่า พี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องมันเฒ่าทิมเบิดนี่ เดี๋ยวสิเลือกเอาดอกอวบๆนี่ นี่ พี่ค่ะพี่น้อง ยาวมากพี่ละ นี่ค่ะแม่นเบิดนี่ค่ะคุณ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้อง มัน ในไตอันนั้นแม่นเบิดเลยจ้ะ ดอนนี่ทั้งดอนค่ะเต็มไปเบิดค่ะ ทั้งดอนเต็มไปเบิดแล้วไม่แต่อันเดียวนี่ล่ะจ้ะ พุ่นจ้ะ ข้างในอีกข้างในข้างพุ่นมีอีกค่ะพี่น้องแล้วก็ทางพุ่นเดี๋ยวจะพายางไปทางพุ่นเนาะเดี๋ยวเจ้าหาเลือกเอาดอก ดอกสีมันใหญ่ๆก่อนเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เก็บแต่พี่น้อง ดอกเงาๆขาปอวบค่ะแต่ว่าเงามันเท่าล่ะ โอ้ย ขาด โอ้ยพี่น้องขาน ขามันอ่อน ขานจ้ะเดี๋ยวก่อน มาจ้ะพี่น้องปัดที่นี่ เป็นแปลนเลย อ้วนๆหนาๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกอ้วนหนาดีเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวหันหน้าข้างพี่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะอย่าพึ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> มันตั้งท่าบ่ได้ นี่จ้ะ อ้วนๆหนาๆเลย คำบ่ได้ดอกยาวกับดอกอ้วนๆก็ยังดี พาพี่น้องหาเมื่อละเด่นนี่ ก็สิเต็มกระตาล่ะ หาเมื่อ โอ้ย พุ่นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง อู้ยพุ่นน่ะ อ่อนซ้อน พุ่นน่ะ อ้วนดีหนาดี อันนี้ดอกยาวอยู่ นี่ดอกอ่อนมัน อันนี้ก็ดอกอ่อนมันค่ะพี่น้องนี่ อ้วน ปาดอ้วนดีแท้ อ้วนอ้วนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ เฮ้อ <laughs> ความมนค่ะพี่น้อง ย่าหมุนอย่างเดียวเด้พี่น้องย่าน่ะ หมุนไปทุ่มจังว่าบ่ได้ถ่ายล่ะค่ะ หมุนอย่างเดียว หกหลายกะถ่ายบ่ได้โอ้ยขาด อันนี้มันเฒ่าแล้ว ปล่อยมันไว้ซะเนาะ มองหมูดุดค่ะพี่น้อง เอาย่าตัดขาก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเมื่อละค่ะพี่น้องเต็มกระตาแล้ว เท่าทิมเบิดพี่น้อง บ่ได้ทายเนาะ <laughs> บ่ได้ทายเพราะว่าถึงทายแล้วมันก็สิยาวค่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้องได้ก็ได้เนาะค่ะ มึงนั่นล่ะค่ะพี่น้องเท่าเสียดายเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ดอกยาวๆ เท่า อันนี้ก็ซุ่มดอกอ่อนก็มีอยู่ค่ะบ่มันหังบ่หลายนะคะมันเฒ่าจิมเบิดพี่น้องเสียดาย แต่ว่าตะตากแห้งดีแล้วค่ะซุ่มขาเหี่ยว นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอกันคลิปไหมจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า